สวัสดีครับ ห้า เหตุผลที่การฝึกอบรมมีความสำคัญในภาคธุรกิจ การฝึกอบรมทุกคนคงเข้าใจว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ วันนี้จึงขอนำเสนอว่ามีเหตุผลใดบ้างที่ทำให้การฝึกอบรมมีความสำคัญมากในภาคธุรกิจ หนึ่ง การฝึกอบรมช่วยพัฒนาคน ให้เข้าใจงานปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องตามที่องค์กรต้องการ การฝึกอบรมที่คนภายในองค์กรเข้าใจกันดีก็คือการฝึกอบรมในงานนะครับ เช่นการที่หัวหน้างานสอนงานลูกน้อง ฝึกอบรมให้ใช้โปรแกรมเฉพาะในการปฏิบัติงานหนึ่งๆได้นะครับ หรือฝ่ายบุคคลขององค์กรจัดฝึกอบรมให้พนักงานมีความเข้าใจวิธีการปฏิบัติตน ในการเป็นพนักงานที่ดีขององค์กร รวมไปถึงการส่งพนักงานไปฝึกอบรมเฉพาะด้านนะครับ นอกสถานที่เพื่อวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงานเฉพาะในด้านนั้นๆนะครับ สอง คือการฝึกอบรมช่วยสร้างคนให้รักองค์กรนะครับ เพราะเมื่อพนักงานได้รับความรู้ที่เป็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นเสมือนขุมทรัพย์ องค์กรจะใส่ใจพนักงานนะครับ พนักงานที่ได้ก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรและรักองค์กรมากขึ้นนะครับ และตั้งใจทำงานให้องค์กรมากขึ้น แต่ในบางครั้งองค์กรก็จำเป็นที่จะต้องมีพันธสัญญาผูกพันให้กับพนักงานที่ได้ถูกส่งไปอบรมในวิชาชีพที่มีต้นทุนในการอบรมสูงนะครับ เพื่อผูกพันให้พนักงานได้ทำงานกับองค์กรต่อไปเป็นระยะเวลาหนึ่งๆก่อนนะครับ แต่เมื่อหมดพันธสัญญา พนักงานก็มีความคุ้นเคยในหน้าที่การงานนั้นๆแล้ว และก็รู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ จึงเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดีในองค์กรต่อไปได้ ข้อที่สามคือการฝึกอบรมสามารถนำไปใช้ในงานด้านการขายและงานด้านการตลาดได้ครับ จากที่เคยมีประสบการณ์ตรงในการใช้การฝึกอบรมในการขายสินค้า หรือและผลิตภัณฑ์ขององค์กรนะครับ ไม่ใช่การขายจะต้องใช้เพียงหลักการของการบริหารและหลักการตลาดเท่านั้นนะครับ แต่หากองค์กรใดสามารถนำเอารูปแบบของวิธีที่จะพัฒนาบุคลากรด้านการขายนะครับ หรือการให้ความรู้กับลูกค้า ให้มีความเข้าใจตระหนักถึงคุณภาพสินค้านะครับ ขององค์กรก็เปรียบเสมือนประตูในในการเปิดเข้าไปสู่การขายแล้วเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนเป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าการฝึกอบรมหรือพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวเนื่องกับการขาย เป็นกิจกรรมที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากิจกรรมด้านการตลาดอื่นๆนะครับ ข้อที่สี่คือการฝึกอบรมเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผลกำไรต่อองค์กรในทางอ้อมนะครับ เพราะการฝึกอบรมไปแล้วนั่นไม่สามารถที่จะได้รับยอดขายกลับคืนมาได้ทันที โดยว่าเป็นตัวเงินหรือจำนวนสินค้าที่การขายออกไปนะครับ ไม่เหมือนกับแคมเปญการตลาดนะครับ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นในระยะสั้นทำให้เกิดยอดขายได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่การเกิดยอดขายที่ควบคู่ไปกับการฝึกอบรม ย่อมส่งผลให้เกิดความตระหนักเกี่ยวกับสินค้าของบริษัทนะครับ และสนับสนุนให้เกิดการซื้อซ้ำ หรือทัศนคติ ความเข้าใจที่ดีต่อสินค้า ก็ส่งผลให้เกิดความซื้อต่อเนื่องนะครับ ของยอดขายและพัฒนาให้เป็นลูกค้าประจำนะครับ ข้อที่ห้าคือการฝึกอบรมช่วยสร้างเครือข่ายให้กับองค์กรนะครับ เพราะว่าการฝึกอบรมอาจจะมีบางส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก เช่น วิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ หรือเป็นบริษัทจัดการฝึกอบรม หรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่จัดทำสื่อการสอนหรือตัดต่องานที่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ การมีเครือข่ายก็ทำให้องค์กรได้ความรู้ ได้ข้อมูลการตลาดจากบุคคลที่อยู่นอกวงการนะครับ หรือบุคคลที่มีความรู้ ที่สำคัญก็คือได้คนที่มีทัศนคติเป็นกลางและให้ความเห็นต่อผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการขององค์กรนะครับ เหตุผลของการฝึกอบรมที่มีความสำคัญต่อองค์กรสำหรับท่านอื่นๆอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ จากประสบการณ์ที่ได้รับหรือแนวคิดของแต่ละบุคคลก็ขอให้เปิดกว้างนะครับ และรับฟังทุกความคิดเห็นครับ ขอบคุณครับ